ลเพราะว่าเสียสละยิ่งใหญ่ เสียงสาธุการถึงการเสียสละในการให้ทานของนายติณบาลเนี่ยดังลั่นเข้าไปถึง พระราชวังของ พระเจ้าพาราณสีเลย เพราะว่าทรงทราบเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเกิดเสียงโกลาหลจากเทวดารับสั่งให้นำนายติณบาลเนี่ยเข้าเฝ้า แต่นายติณบาลเนี่ยไม่กล้าเข้า เฝ้าเพราะอะไรว่าไม่มีผ้าจะนุ่ง พระองค์ก็ตรัสถามความว่าเป็นมายังไง ก็เลยให้ราชบุตรเนี่ยนำผ้าสาดกราคาแสนตำลึง ผ้าสาดกก็คือผ้าเนื้อดีเลยผ้าไหมเนื้อดีของแคว้นกาสีเนี่ย ซึ่ง เป็นผ้าที่ดีที่สุด ของอินเดียเลย ผ้าจากแคว้นกาสีกับผ้าสาดกในเมืองพาราณสีเนี่ยมีชื่อเสียงมาก มีราคาแพงมาก เป็นผ้าที่เนื้อละเอียด ก็ไป พระราชทานแก่นายติณบาล นอกนั้นก็ได้พระราชทานทรัพย์สินอีกมากมายไม่ว่าช้างม้าวัวควายทาสีทาสาเป็นอันมากเลย โปรดให้ดำรงตำแหน่งเป็นเศรษฐีในเมืองพาราณสีเลย มีชื่อว่าติณบาลเศรษฐี จำเดิมตั้งแต่ต้นมาเนี่ย ก็เลยเป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองพาราณสีนั่นเลยได้ทรัพย์สินมากมายที่พระราชาเนี่ยได้ประทานพระราชทานให้การต่อมาเนี่ยในติณบาลเศรษฐีเนี่ย เมื่อดำรงชีวิตอยู่พอสมควรเลย แก่อายุไขแล้วก็ จุติจากโลกมนุษย์ไป พอจุติไปก็ปฏิสนธิเป็นเทพบุตร ในชั้นดาวดึงส์สวรรค์ เสวยทิพสมบัติอยู่ในวิมานแก้วสูง5 โยชน์ โยชน์หนึ่งก็16 กิโล โยมลองคูณเข้าไปแล้วกันสูงขนาดไหน มีนางเทพอัปสรเนี่ย 10,000 เป็นบริวาร ส่วนเศรษฐีที่เป็นเจ้าของ กฐินเนี่ยชื่อสิริธรรมเศรษฐีเนี่ยท่านจุติจากโลกมนุษย์แล้วเนี่ย ก็ไปเกิดหรือก็เรียกว่าปฏิสนธิเนี่ยในชั้นดาวดึงส์ มีนางสวรรค์เป็นบริวารเช่นเดียวกับติณบาลเศรษฐี ดังนั้นเห็นไหมนี่คืออานิสงส์กฐินทานที่นายติณบาลได้ตั้งใจกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในทานมัยในเขตบุญของพุทธศาสนา นี่บอกว่าทำบุญเนี่ยถูกต้องและทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยอยู่ในเขตบุญอยู่ทำตามถูกต้องตามวินัยมีอานิสงส์มาก กฐินเนี่ยเป็นเรื่องของบุญญาณวัตถุ10เลยนะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องของทาน ทานที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย เป็นการสร้างมหากุศลของจิตที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นญาณะ รู้ถูกต้องตามพุทธธรรม คำสั่งสอนเนี่ยคำว่าบุญเนี่ยเกิดทันทีอันนี้เขาเรียกว่ามหากุศล ถึงเตถึงย้ำว่าทำยังไงให้เกิดกุศลให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยและจะได้กุศลเหมือน ต่อไปเนี่ยโยมก็จะได้กุศลอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเหมือนนายติณบาลเช่นกันแค่บาทเดียวนะ เงินแค่บาทเดียวแต่ว่าทำถูกต้องทำด้วยใจที่เต็มเปี่ยม เนี่ยต้องประกอบกันแล้วก็มีการทำถูกต้องตามธรรมวินัยคือ วัดนั้นต้องพระต้องจำพรรษาใน5รูปพระที่จะเป็นองค์ครองกฐินก็ต้องรู้ธรรม8ประการ และก็ทำถูกต้องตามพระธรรมวินัย ทำด้วยจิตที่เป็นศรัทธาไม่มีกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองเหมือนที่เล่าให้ฟังเนี่ยอันเนี้ยอานิสงส์มีมาก แล้วก็จะเกิดบุญ อย่างนั้นเรารู้อย่างนี้เนี่ยก็ควรจะต้องทำตามนะใช่ไหมโยมอานิสงส์มันรออยู่แล้วว่า ทำตามเนี่ยมีแต่กุศลเท่านั้น มันไม่ยากเลยโยมแต่ขอย้ำ ให้นิดหนึ่งว่า กฐินไม่ใช่เงินกฐินคือผ้า3ผืน จะทำยังไงให้ถูกต้องก็บอกไปแล้วว่าแยกกันเลยแยกส่วนกันว่าอันนี้เป็นวิหารทานนะเป็นเงินสมทบทุนสร้าง เสนาสนะ ต้องแยกจากองค์กฐินเลยนะอย่ามารวมกัน ถึงแม้จะเป็นงานเดียวกันแต่ว่าต้องแยกพอ จะถวายก่อน ที่จะทอดกฐิน หรือจะถวายหลังก็ได้ให้เป็นคนละพิธีกัน ก็เวลาก็ใกล้กันมาแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกุศลด้วยนะโยมเจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะแหมฟังพันเตทิตาธนโพธินะคะอธิบายเรื่องอานิสงส์ของกฐินเนี่ยนะคะเพลินไปเลยนะคะ กฐินเนี่ย มีข้อมูลมากมายนะคะท่านผู้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะและก็ไม่ง่ายนะคะ ท่านผู้ฟังอยากได้บุญได้กุศลนะคะ ท่านต้องศึกษานะคะหรือศึกษานั่นเองนะคะให้ถูกต้องตามพุทธวินัยนะคะ รายการนี้เนี่ยนะคะเราจะพยายามเน้นนะคะเน้นที่เป็นพระพุทธวจนะเป็นคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริงนะคะ ท่านผู้ฟังคะเวลาเราหมดลงแล้วนะคะขอเชิญท่านผู้ฟังร่วมกรวดน้ำอปมัญญาค่ะ
ปุญญาสิทานิ กตสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโน โหนตุสัตตานันตาปมานกาสัตวะทั้ง31ภูมิไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วและจงเป็นพระวปัจจัยให้ทุกท่านถึงซึ่งวิสติอริยมรรคะวิสติสามัญญภระเอกนิพพานะโดยเฉียบพลันในปัจจุบันการชาตินี้เทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นิพพานังปรมังสุขัง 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 โสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตัง โสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตังอุเปกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตังอุเปกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระมหากุศลจิตตัง